นุศรา ต้อมคำยอดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปิดใจหลังจบศึกคัดโอลิมปิก 2024 นัดสุดท้าย ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติโคลอมเบียไป 3-1 เซตในศึกโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C นัดสุดท้าย ทั้งนี้นุศราให้สัมภาษณ์ชื่นชมน้องๆทุกคนที่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่อยากฝากให้ดูแลเรื่องสุขภาพและรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปส่วนโอกาสที่ตนจะกลับมาลงเล่นให้ทีมชาติไทยอีกครั้งยอมรับว่าค่อนข้างยากมากๆ ถึงภารกิจที่เรามาช่วยน้องๆ ก็ถือว่าตั้งแต่เราเล่นมาเราค่อนข้างที่จะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆในทุกเกมน้องๆ ก็มีความมั่นใจขึ้นอย่างแมตช์สุดท้ายนี้ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมากดีมาก แต่ว่าน้องๆยังเหลือภารกิจที่เอเชียนเกมเราก็อยากให้น้องๆดูแลสุขภาพร่างกายเพราะใช้งานค่อนข้างเยอะมีเวลาฟื้นฟูร่างกายไม่กี่วันก็ต้องแข่งแล้ว ก็อยากให้น้องๆทุกคนรักษาสุขภาพ และรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนโอกาสกลับมาลงเล่นทีมชาติต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมาก เพราะครั้งนี้เป็นจังหวะที่เราว่างอยู่พอดี และโค้ชก็อยากให้เราเข้ามาช่วยดูให้หน่อย จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ แต่เราสามารถทำความสัมพันธ์ระหว่างจังหวะของตัวตีตัวเซตหรือว่าระบบทีมวางกลยุทธ์ต่างๆให้น้องแต่เมื่อโค้ชให้เราลงไปเล่นเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ